สบายด
อ่าสบายดีวันนี้ก็มาน้องเสี่ยวเล็กเนาะมาเป็นเคยปลอม
ี มาเป็นเคยปลอมนะพี่น้องมื้อนี้สบายดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนเด้อยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kar V P คือมื้อนี้กาจะมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็คือเสี่ยวนั้นเสี่ยวนั้นสละโสดแล้วเสี่ยวเอาเมียแล้วก็เลยว่า
เจ้ามี
มาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวหน่อยหนึงโอ้เขาเจ้านุ่งเสื้อขาวหมดเนาะก็คือตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วฮอดเฮือนเจ้าบ่าวแต่ว่าสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะเออขาดองมาเท่าใด
จังหวะ
เออขาดองมาเดี๋ยวเราสิพาทุกคนมาเบิ่งว่าขาดองสาวลาวนี่มันสิแพงส่ำใดพี่น้อง
เออ
ตอนนี้เราฮอดเฮือนเจ้าบ่าวเนี่ยมาฮอดเฮือนเจ้าบ่าวแล้วตอนนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งว่าอยู่ลาวน่ะเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดแห่เขยนี่น่ะสาวลาวงามๆหนึ่งนะ <laughs> ปาท่าเบิ่งบัตรแห่ถ่ายวิดีโอ <laughs> ตอนนี้เรากำลังสิออกแต่เฮือนเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าเจ้าบ่าวดีๆเด้อนี่
มาคำมาคูนมาหังมามี
สรุป
แข็งแรงแข็งแรงอย่างเดียว ว้าเบียร์เบียร์สุดดี
ได้เบนะว่าแม่
เอามาเย็นคืนนะแม่ เอาเบียร์มาแน่ เอาเย็นแบบใส่น้ำก้อนเราด้วยครับ มามา
มานะแม่
เอามาอยู่ ทางลงรถได้
เอาแล้วคนละหน่วย นะครับ
มาก็เป็นคู่กันแล้วได้เป็นผัวติดเมียแก้ว แม่แล้วก็ความสุขใจ รักห้องที่นี้ จิตใจไว้ เดียวกัน รักก็สำคัญ ให้ทันถึงวันเวลา บัดนี้ทั้งสองสมปองเป็นคู่กันแล้ว ได้เป็นผัวติดเมียแก้ว แม่แล้วก็
ก่อน พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดงานเรียบร้อยแล้ว มาตูดได้มื้อนี้ได้ สายตูดเลยนะ หลังจากมาแต่ยัง แห่เคยเมื่อกี้นะเขาก็มาตูดแล้วบัดนี้นะ
ตั้งมันล่มนะห้ามอิงใส่ซะอิงไว้หาบนอิงเด้อ หาบนอิงไว้ล่มนี่จะไหนจะล่ม
นี่โต๊ะเฮานะพี่น้องเอ้ย
ชวดชวด
เอาเอาแบบพิเศษเด้อน้ำใสๆเนาะ แสบคอ เจ้าบ่าวกำลัง
ได้ไปถ่ายเอาเจ้าบ่าว
ถ่ายเอาแล้วใส่ตั้งแต่ตอนมา
รถรถตัวนั้น เก็บไปตั้งใหม่มันล่ม
จะเบิ่งน้อยหนึ่งนะ ทุกคนมื้อนี้ก็คือแบบว่า มันเป็นงานเสี่ยวสินะ มันเป็นงานเสี่ยวก็คือเป็นแบบ เป็นเป็นช่วงรวมอิหยังวะเขาเอิ้น รวมอัน รวมมิตรสินะนี่นะ เสี่ยวเสี่ยวมั่งเสี่ยวมูลสิได้นี่นะ มีแต่ผู้งามๆมื้อใดเจ้านั่น อ่านปีหน้าโอ้ยตายแล้วเฮา อยู่ อยู่เป็นหมู่กันก็บ่ได้บ่ สิให้เบิ่งสาวลาวพี่น้องมีแต่ผู้งามๆนี่ ยิ้มเด้อวิลลี่ มันก็สุดส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยสาวลาวนะ มีแต่ผู้งามๆถ้าเจ๊น้อยถ้าเจ้าบ่าวมาจั่งสิให้เบิ่งใหม่ ตอนนี้เจ้าบ่าวกำลังอันนั้น จักไปซะได้เลย ห้องหมออยู่ลุ่มนี่บ่ เอาแล้ว อยากอายหยังกินซื่อๆนี่ ให้เบิ่งแหน่เนี่ยเสี่ยวนี่น่ะโอ้ย ครับ
จะได้ผู้สาวหน่อยไปเลี้ยงเบียร์
ส่วนแม่อยู่ลุ่มนี่นะ
จะกอกแล้วมึงสูบมึงใส่ยาสูบมึงกูสิของน้ำเบียร์มีแต่มึงผู้เดียวสูบยา
ให้เบิ่งเห็นหน้าเจ้าบ่าวก่อน
อย่าให้มันให้ได้ ไปหน่อย โอ้ยวิดีโอ